ครับ วันนี้ก็วันเสาร์ที่ 27 พฤษภาคม 2566 ครับ มาอัปเดตราคาบิตคอยน์ในกระดานเทรดของ Bitkub กันนะครับผม BTC อยู่ที่ 923,999.99 Ethereum 63,410 Bitkub 54.4 XRP 16.24 BCH 3,915.21 USDT 34.6 BNB 10,628.69 XLM 3.05 ADA 12.59 WAN 7.3 OMG 26.05 SIL 0.7 SNT 0.8 CVC 2.95 LINK 219.64 IOST 0.31 ZRX 7.6 KNC 21.04 ABT 3.26 MANA 16.05 CTXC 6.39 SIG 0.94 JFIN 8.66 POW 5.25 Dogecoin 2.4 TRX 2.61 DAI 34.32 USDC 34.56 BUSD 34.55 BAT 7.53 MKR 21,650 ENJ 11.47 BAND 49.4 COMP 1,200 KSM 875 DOT 182 NEAR 54.98 SCRT 15.58 GLM 7.17 YFI 22,200 222,174 UNI 172.85 AAVE 22,243.04 ALPHA 3.82 OCEAN 12.51 SNX 83.96 SAND 17.82 BAL 184.29 CRV 29.46 GRT 4.05 Matic 31.7 AXS 237 Sushi 29.01 ILV 1640 IMX 25.65 DYDX 70.06 ENS 359.78 GALM GALA 1.05 GT 162 LYXE 374 CHZ 3.44 GF 2.61 SO 672.01 AVAX 497.3 FTM 11.35 Luna 0.0031 APE 111.32 HBAR 1.8 LRC 9.82 ALGO 5.18 CELO 17.77 XTZ 30.58 GAL 47.66 OP 55.79 Atom 365.68 LDO 68.9 STG 22.36 AXL 15.74 FLOW 25.76 FXS 238.66 HFT 15.26 ARB 39.94 LQTY 43.78 PEAR PERP 20.12 ID 16.08 ครับราคาบิตคอยน์ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ครับอันนี้ ก็เป็น time frame 15 นาทีครับของกราฟ BTC นะครับ กราฟ Bitcoin ครับผม ก็ตลาดก็ยัง มีแนวโน้ม คาดการณ์ว่า จะดีขึ้นอยู่นะครับ คลิปนี้ก็ไม่แนะนำการลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนนะครับ เราก็แค่อัปเดตราคาครับเพื่อศึกษาตลาดเป็นแนวทางการลงทุนต่อไปครับผม ครับอันนี้ time frame 4 ชั่วโมงครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้ครับ แล้วเราค่อยมาอัปเดตกัน ต่อไปในวันพรุ่งนี้ครับผมขอบคุณครับ